สวัสดีครับ ปกติในแต่ละวันเนี่ยเพื่อนๆจ้องพวกหน้าจอทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นจอคอม จอมือถือ หรือว่าจอแท็บเล็ตนานแค่ไหนครับ ส่วนตัวเจเนี่ยก็คืออย่างต่ำๆวันละ 15 ชั่วโมงทุกวันเลย เพราะว่าเหมือนเรานั่งทำงานออฟฟิศก็ 8 ชั่วโมงไปแล้วที่อยู่หน้าคอม ระหว่างเดินทางก็เล่นมือถือ แล้วพอกลับถึงบ้านก็ยังเล่นคอมต่อยาวๆจนนอนครับ ซึ่งหลายๆครั้งก็จะมีอาการล้าที่ตาบ้าง มึนหัวหน่อยๆบ้าง ก็เข้าใจว่าเป็นเพราะว่าแสงจากจอพวกนี้แหละครับที่มันอัดตาเราเข้ามาทีนี้พอจะได้สปอนเซอร์จากแว่น OPHTUS มานะครับ ก็คือเขาให้แว่นมาลอง ก็พบว่าช่วยได้เยอะเลยครับ โดยเฉพาะตอนที่อยู่ที่ออฟฟิศ เพราะเหมือนแบบจอคอมที่ออฟฟิศมันจะเก่าๆหน่อย แล้วเรื่องพวกการกรองแสงอะไรพวกนี้น่าจะไม่ค่อยดีครับ ตัวแว่น OPHTUS นะครับ ก็จะเป็นแว่นกรองแสงที่เน้นทำมาเพื่อเกมเมอร์แบบเราๆโดยเฉพาะ อันที่เราเห็นคุณมิกกี้เขาเป็นพรีเซนเตอร์ให้นั่นแหละครับ ถ้าเกิดใครอยากรู้หลักการทำงานของมันแบบละเอียดละเอียดแบบวิทยาศาสตร์เลยก็ลองดูคลิปของช่องคุณการแบร์ฮักก็ได้ครับ อันนั้นเขาอธิบายไว้ค่อนข้างดีอยู่โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจลิงก์ตัวร้านก็อยู่ด้านล่างแล้วครับ แล้วถ้าเกิดใส่ Code JAYMeander เข้าไปก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 100 บาทครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดู 3 ทริคง่ายๆ ที่จะช่วยให้เราฟาร์ม Cyfar ได้ไวขึ้นนะครับ คือก่อนอื่นเลยต้องเท้าความก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเจมีทำคลิปตัวหนึ่งก็คือจะเป็นรีวิวหาเงินที่ Churchyard ชั้น 2 ไป ซึ่งก็จะเป็นการเดินตีมอนทุกตัวใน map ตามที่เราเห็นอยู่ในจอแบบตอนนี้เลยครับ ทีนี้เนี่ยก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านได้คอมเมนต์แนะนำเทคนิคเข้ามาเพิ่มเติม ซึ่งอันนี้ส่วนตัวก็ต้องยอมรับเลยว่าบางข้อเจก็ลืมนึกไป ส่วนบางข้อเจก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลย คลิปนี้ก็เลยเหมือนแบบจะมาแชร์แล้วก็มาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคนิคต่างๆที่เพื่อนๆแนะนำเข้ามาครับ โดยสถานที่ที่เจจะฟาร์มนะครับก็ยังคงเป็น Churchyard ชั้น 2 อยู่ เพราะว่าเราจะเน้นตีเจ้า Dark Priest ครับ เนื่องจาก Cyfar เนี่ยมีราคาแพงมาก แล้วก็ถ้าเกิดสมมติฟลุกๆเนี่ยจะได้ตัวแปลนหน้ากากฮอกกี้ด้วยครับก็สบายเลย สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่าทำไมถึงต้องฟาร์มชั้น 2 อธิบายคร่าวๆว่าตัวชั้น 2เนี่ยมันจะเป็น map warp แดงหรือว่า map มอนจุดแดงครับก็คือจะเป็น map ที่ให้อัตรา drop item สูงกว่าปกติ แล้วก็มีคนน้อยกว่าชั้นแรกด้วยครับ แต่ว่า map จุดแดงมันก็จะมีข้อเสียคือเราเลือกตีมอนลำบาก เพราะว่ามอนทุกตัวมันจะลุมเราเข้ามา แต่ว่า3 trick ที่กำลังจะพูดถึงเนี่ยมันจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ครับ โอเคก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูทีละข้อกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกนะครับคือเจ้า Dark Priest เนี่ยมันจะมีค่า Defense เป็น0ครับ แปลว่าอะไร แปลว่าเราไม่ต้องใส่พวกของเจาะเกราะทั้งหลายก็ได้ อย่างเช่นผ้าคลุมมาลิสเนี่ยครับก็คือไม่ต้องใส่ก็ได้ แล้วก็ถ้าเกิดใครเป็นสายหอกนะครับก็คือไม่ต้องใส่ไอตัวหอกงาช้างเจาะเกราะก็ได้ ใส่เป็นไอเจ้าหอกลองฮอนแทน หอกลองฮอนมันจะดีตรงที่มันจะเป็นธาตุ Holy ให้เลยครับ ก็คือเราจะได้ไม่ต้องเปลืองเงินกดไอตัวหินไฟ และไอตัว Attack เองจริงๆก็มากกว่าไอตัวหอกเจาะเกราะมา 5 ด้วยครับ ราคาของหอกลองฮอนนะครับตอนนี้ก็ไม่ค่อยสูงครับ ถ้าเกิดเป็นบวก0เนี่ยอยู่ที่ 300,000 กว่าๆหรือว่าถ้าอย่างเจเนี่ยซื้อบวก5ค้อนแดงมาก็ตกที่ประมาณ 700,000 กว่าๆเองครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้อ 2 กันต่อนะครับ อย่างที่2นะครับก็คือเวลาเราบอทเนี่ยเราเลือกบอทโจมตี Dark Priest อย่างเดียว แต่ว่าให้เราติ๊กถูกไอช่อง Protect Party ไว้ด้วยครับ อันนี้อธิบายง่ายๆคือบอทเรามันจะโจมตีตัว Dark Priest อย่างเดียวไปเนี่ยแหละครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติมีมอนตัวไหนที่มาตีเราเนี่ย เราก็จะสวนไอมอนตัวนั้นไปด้วยครับ ทำอย่างนี้มันจะดีตรงที่มอนมันจะได้ไม่มารุมเราเยอะๆครับ แล้วก็อันนี้ต้องหมายเหตุนิดนึงว่าเวลาทำอย่างนี้อย่าลืมสร้างปาร์ตี้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะใช้วิธีนี้ไม่ได้ แต่ว่าไอตัวปาร์ตี้นี่ก็คือสร้างไปอย่างนั้นเองครับ ก็คือเป็นปาร์ตี้ที่ไม่มีคนก็ได้ ขอแค่มีปาร์ตี้ก็พอ โอเคก็เดี๋ยวเจลอง test ให้ดูนะครับ อัตโนมัติ เลือก Dark Priest เสร็จแล้วก็กดตรง Protect Party ด้วย เนี่ยครับ อย่างไอตอนนี้มันก็คือจะตี Evil Dude ด้วย อันนี้มันก็ตี Dark Priest ไป เนี่ยเสร็จแล้วพอกากอยมันตีเรามันก็สวนกากอยให้ครับ ประมาณนี้ อย่างที่3นะครับก็คือจะเป็นการใช้หมวก Skull Hood ครับ หมวกนี้นะครับมันจะมีคุณสมบัติให้ monster เผ่า undead หรือว่าเผ่าผีดิบเนี่ยไม่โจมตีเราครับ ก็คืออย่างตัว churchyard ชั้น2เนี่ยนอกจากกากอยมันจะเป็นผีดิบหมดเลยใช่ไหมครับ เราก็ใส่หมวกนี้แล้วก็สามารถเดินบอทได้ชิวๆเลย โอเคก็เดี๋ยวเจลอง test ให้ดูนะครับ เนี่ยครับก็เดินสบายเลยไม่มีตัวไหนตีเราเลยครับ มอนมันก็เป็นจุดสีแดงตามที่เห็นนะครับ แต่ว่าก็ไม่เข้ามาตีเรา เนี่ยครับเดินสบายเลย เสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเล่าถึงไอตัวหมวก Skull Hood นิดนึงนะครับ คือไอหมวก Skull Hood เนี่ยถ้าเกิดเราซื้อจากตลาดเลยเนี่ยราคาจะถูกมากครับ ก็คือจะถูกกว่าเราไปทำเองซะอีกตกอยู่ที่ประมาณ 1M ครับ แต่ว่าในตลาดก็คือคนจะแย่งซื้อเยอะนิดนึง อย่างในจอเนี้ยก็คือจะเป็นมีจำนวนอยู่ 4 แล้วก็คนแย่งซื้อ 64 ถ้าเกิดใครไม่รีบเนี่ยก็คอยกดซื้อไปเรื่อยๆก็ได้ครับ จะได้ราคาถูกๆ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะทำเองนะครับ ส่วนผสมก็ตามบนจอเลยครับ จะมีใช้แบบพวก Hand of God กระดูกออก แล้วก็สร้อยโคบอลครับ ซึ่งอันนี้จะมีดูราคาคร่าวๆให้แล้วครับ ตกอยู่ที่ประมาณ 1.5 ล้านถึง 1.6 ล้าน ก็ถือว่าแอบแพงกว่าซื้อจากตลาดพอสมควร โดยถ้าเกิดใครจะทำเองนะครับ จริงๆมันต้องทำไอตัว quest ปลดล็อกไอตัวแปลนของหมวก Skull Hood ด้วยครับ วิธีทำนะครับก็คือตอนแรกมาที่กาสเทมก่อนเสร็จแล้วก็คุยกับ NPC ตัวนี้ครับที่จะยืนอยู่ข้างๆ มันจะใส่ Skull Hood เหมือนกันเลยครับ นี่นะครับ Skull Hood เสร็จแล้วมันก็จะให้เราทำ quest ครับ อย่างแรกก็คือมันจะให้เราไปฆ่าไอตัวบอสดาบก่อน ไอตัวบอสดาบเนี่ยเราไม่ต้องไปฆ่าใหม่ก็ได้นะครับ สมมุติเราอาจจะเคยฆ่ามันมาแล้วในหอคอย100ชั้น แล้วก็ปลดล็อกไอตัวสมุดแล้ว ก็คือถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นก็คือกดคุยรัวๆได้เลยครับ ก็คือจะผ่าน quest อัตโนมัติ เสร็จแล้วก็ต้องหาไอเทมไม้มัน2อย่างครับ อย่างแรกก็คือหิน Biotite 1ก้อน แล้วก็ไอตัวสร้อยคอ Necklace of Oblivion อีก 80 อันครับ เท่านี้เราก็จะปลดล็อกไอตัวแปลน Skull Hood แล้วครับ พอปลดล็อกเสร็จแล้วนะครับ ก็เดินมาตรงนี้ต่อ NPC จะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับเราก็สามารถซื้อได้ที่ราคา 2,000 เหรียญโพลิงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูผล test การฟาร์ม Cyfar กันนะครับ โอเค ก็อันนี้จะเป็นผลเทียบการฟาร์ม Cyfar ระหว่างชั้น 1 กับชั้น 2 นะครับ โดยนี้ตอน test ก็คือจะใส่ตัวหมวก Skull Hood แล้วก็เลือกตีแค่ Dark Priest อย่างเดียวครับ แต่วันนี้คือเจไม่ได้กดไอตัว Protect Party นะครับ พอคิดว่าปล่อยตัวกากอยมันยิงเราไปก็ไม่เป็นไรเรารีบๆเดินไปตี Dark Priest ดีกว่า โดยทั้ง 2 ชั้นนะครับก็คือจะวัดเป็น 10 นาที stamina เขียว ชั้น 1 จะได้ Cyfar มา 30 ชิ้นครับ แล้วก็ชั้น 2 ได้เป็น 42 ชิ้น คิดเป็นทั้งหมดก็คือชั้น 2 มากกว่า 40%พอดี อันนี้ก็ค่อนข้าง make sense นะครับ เพราะเห็นหลายๆคนบอกว่าตัว map สีแดงเนี่ย อัตราการ drop ไอเทมมันจะสูงกว่า 30%ครับ ก็คือมันน่าจะได้ประมาณนี้แหละครับ 30-40%หรือว่าถ้าเกิดช่วงไหนที่ชั้น 1 มีคนเยอะมากๆเนี่ยก็อาจจะขึ้นไปเกิน 40%ก็ได้ครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่อยากให้ทำเรื่องไหนเพิ่มเติมหรือว่าอยากให้ไปลอง test อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้ตัว YouTube นี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม